สวัสดีครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดเสนเพชรบุรีนะครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็นะครับ มาอยู่กับเสื้อสูบแดดนะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นเสื้อสูบลูกค้าส่งมาตีปอกนะครับ เอฟ ซี ส่งมาทำนะครับ ก็ จัดลูกโตเลยนะครับโมเต็มเลยเสื้อฝานะครับ อันนี้ปอกนะครับของ เอฟ ซี ตีมาแล้วนะครับแต่บางบางครับควานใช้ไปจนบางมากเลยเห็นไหมครับ แบบนี้เสี่ยงโอกาสปอกหลุดแล้วก็ปอกหมุนนะครับผม เดี๋ยวนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสครับมันมืดนี่ครับ เราก็ต้องทำการอัดออกก่อนนะครับเนี่ยครับปอกบางเหลือแค่ข้างละหนึ่งมิลนะครับผมไม่ถึงมิลดีด้วยนะครับ หมดละ นี่ครับก็เราจะดันปอกออก ก่อนดันเราก็ต้องหาปอกที่มันเท่ากันนะครับ เขามีปอกนะครับ เอาไว้ดันปอกมันก็เหมือนกับเพชรตัดเพชรนะครับ เพชรมันแข็งเอาเพชรตัดอันนี้ปอกก็ต้องเอาปอกดันเหมือนกันนะครับหาง่ายสุดแล้วครับไม่ต้องมากึงเหล็กอะไรครับปอกตัวเก่าๆเนี่ยครับดันออกเลยนะครับ อ่าตัวนี้ยาวไปนะครับ เปลี่ยนครับ เจอแล้วครับ ใหญ่ไปอีกครับ <laughs> ต้องหาพอดีพอดีครับ ซึ่งปอกบางมากครับจะหายากหน่อยครับ อันนี้ก็ไม่ได้ อ่าโอเคนี้ได้ครับ เดี๋ยวย้ายแท่นนี้นะครับ อันนู้นมันใกล้ถังลมครับเสียงดังไม่ได้ยินครับ โอ้โห บางมากครับผม บางจนหามุมไม่ได้เลยครับแล้วตรงนี้ลูกค้า taper มาด้วยครับผมนี่ครับ โอ้โหดันยากจริงๆครับปลอกตัวนี้ครับ ลูกค้า taper มาด้วยนะครับ ก็เวลากดเข้าไปมันก็จะ วืดเข้าไปข้างในเลย นะครับผมอันนี้ แต่ก็ต้องใช้ความพยายามครับ เข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับทีนี้ <laughs> โอ้โห
มันบางมากอะ
บางมากครับเนี่ยครับเราต้องพยายามดันตรงนี้ให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ดันเราต้องล้วงทิ้งมันจะเสียเวลาครับผม ไม่ขยับเลยครับ อย่างนี้ก็ต้องล้วงทิ้งสถานเดียวครับผมยอมเสียเวลาหน่อยเพราะว่าไม่มีขอบให้ดันเลยนะครับปอก นี่ดีกว่าครับ เอฟ ซี อัดไม่ออกครับนี่ต้องทำแบบขึ้นมานะครับ เอา ตัวนี้ดีกว่านะครับ ถ้าคว้านแท่นคว้านอยู่ก็เป็นวันละครับเดี๋ยวผมจัดบนนี้เลยนะครับผม แล้วก็ปอกสองจังหวะนะครับตอนนี้เริ่มสั่งผลิตได้แล้วนะครับผมมีหลายรุ่นนะครับ ก็เจ้าไซส์ที่แบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ นะครับลูกใหญ่ๆโตๆก็สั่งได้นะครับผม ไซส์พิเศษนะครับว่าอย่างนั้นไซส์พิเศษนะครับ เพราะว่าไซส์ธรรมดาร้านอะไรตลาดมีขายผมไม่กล้าขายแข่งเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประกวดแข่งราคากันถูกมากครับผมสบายช่างเลย นะครับยังตัดราคาถูกมาก <laughs> นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ใส่แบบนะครับผมใส่แบบ อ่า ใส่แบบเสร็จแล้วนะครับนี่ครับล็อกน็อต ล็อกน็อตครับผม แบบสั่งทำได้นะครับ สั่งซื้อได้นะครับผมหายากอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่แบบทีนี้ก็ให้ดูปลอกของเรา ปลอกพิเศษนะครับแข็งด้วยนะครับแล้วก็ นี่ครับ โตด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำรั่วน้ำข้ามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับตีปลอกไปใช้ยาวๆเลยนะครับ อ่าแต่เสียอย่างเดียวครับมันหนักครับ มันหนักหน่อยครับ ถ้าบางนะครับ ถ้าบางมันจะสั่นสะท้านครับ ก็เลยต้องจัดหนักๆหน่อยครับ เพราะว่าชอบจัดหนักอยู่แล้วครับผมจัดหนักๆเลย <laughs> อันนี้ก็นะครับ เอาละ อันนี้ต้องขันให้แน่นนะครับ เอฟ ซี ถ้าขันไม่แน่นนี่โหเหงือกเหงือกหายแน่ครับฟันหลุดแน่ครับ มันเหวี่ยงเร็วครับเดี๋ยวมันตีหน้าตาแหกหมดแล้วครับ เอาละ ทีนี้ครับเราก็ อ่า ทำการตั้งศูนย์มันก่อนนะครับ แต่จริงๆอะถ้าเสื้อยังไม่ตีอะมันจะตรงเป๊ะ นะครับแต่เสื้อตีมาแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยตรง นะครับต้องหาศูนย์มันหน่อยนึงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาตีบนเครื่องคว้านกันนะครับ ล้วงไปแบบ หลายครั้งนะครับ ก็ พอมาขึ้นเครื่องกลึงนะครับ ก็ต้องหาศูนย์กันใหม่นะครับผม เอาละครับ ในเมื่ออัดออกไม่ได้ก็ต้องล้วงทิ้งครับ ปล่อยเดินยาวๆไปเลยครับ เราก็รอเครื่องทำงานเสร็จครับผม เราจะล้วงดู ดูก่อนครับว่า เราจะใส่ปลอกเท่าไหร่ครับ หกหกจุดหนึ่งนะครับ หกหกจุดหนึ่ง เราก็ล้วงไปหกห้าครับไปเก็บแท่งคว้าอีกมิลหนึ่ง โอ้ยไปแล้วครับ
แข่งเปล่า
ตัวนี้ต้องกันไว้ครับ กันเศษกระเด็นเข้าเครื่องครับ จะได้ใช้นานๆนะครับ
มันจะไข่กัน
รถบดแล้ว
มาทุกมาพอแล้วไม่ไม่ลาดยาง
นี้นะครับ ความยาวของชิ้นงานที่เรากลึงยังไม่ได้นะครับ ก็ ความยาวต้องพอดีด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเรากลึงหลายรอบ ปอกก็แข็งนะครับของเดิมเข้ามา หกหกจุดหนึ่ง เดี๋ยวทำตรงนู้นไว้หกหกจุดศูนย์แปด นะครับ หกสิบหกจุดศูนย์แปด นะครับศูนย์ศูนย์แปดเพราะว่าปอกมันโตหกสิบหกจุดหนึ่งนะครับผมเอาเหลือไว้อัดสองจุดนะครับ ตีปอกเสื้อแดดแป๊บเดียวครับส่งมาได้ครับ รูพอร์ตเจาะให้ครับ ที่เหลือไปแยงเอาเองนะครับผมเนี่ยครับ อันนี้รู standard เลยนะครับ หรือใครแยงมาแล้วไม่วิ่งนะครับ ก็เปลี่ยนปอกได้ใช้ port เดิมเห็นไหมใช้รูเดิมนะครับ เดี๋ยวรถมันก็จะวิ่งเหมือนรถเดิมเลยค่อยๆหาแยงเอาใหม่นะครับ แบต เค อาร์ สองจังหวะส่งมาได้ครับรับทุกรุ่นครับ ไปอีกแล้วครับ
ไปอีกแล้ว
ฟันมันยาวครับฟันมันยาว <laughs> ก็อันนี้เหลืออีกประมาณ ไม่เท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวดันปอกออกก็หลุดเลยนะครับผม ช่วงท้ายมันก็ไม่มีอะไรครับ หกสาม ทำไว้หกห้าครับผม นี่ครับท้ายปอกไม่มีอะไรครับเป็นปอกครับ เป็นมิเนียมครับเดี๋ยวเราไปล้วงทิ้งได้เลย อันนี้เราใช้มีดนะครับ ธรรมดาล้วงไปก่อน นะครับเดี๋ยวมีมีดพิเศษล้วงอีกครับอันนี้ยาวครับ
ใหญ่ยาว
นี่ครับ อันนี้ก็จะยาวล้วงเลยไปเลยเข้าหัวเครื่องกลึงไปเลยครับ อันนี้เสียงเริ่มนิ่มหูแล้วครับเพราะว่าเหล็กมันหมดแล้วนะครับที่เราจะอัดทิ้งเหลือแต่อลูมิเนียมเสื้อสูบนะครับ อันนี้จะคว้านนิ่มคว้านง่ายแล้วนะครับ จริงๆตีปอกตัวหนึ่งก็ชั่วโมงนิดๆอะรวมคว้านขัดนะครับแต่ว่าที่ส่งมาหลายวันอ่ะมันรอคิวอยู่นะครับให้ดูงานครับ อันนี้งาน <laughs> งานเสื้อฝานะครับนี่ครับงานเสื้อฝานะครับแล้วก็ <laughs> ฝานะครับมาเป็นเข่งๆข้างหน้าร้านอีกครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงครับมาเพียบเลยมันก็เลยรอคิวนานครับ แต่ก็นานสุดก็ประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรอกนะครับ จัดให้ เรื่อยๆทุกวันนะครับ นี่ครับ
ไปอีกแล้ว
ขนาดก็
ไปอีกแล้ว
<laughs> ขนาดก็จะได้ <coughs> ขนาดก็จะได้แล้วครับ เราก็ เอามีดใหญ่ลุยอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปอีกแล้ว โชว์นี้
นี่ครับผม อันนี้ก็ใหญ่ๆยาว
จุก
ล้วง <laughs> ล้วงสุดนู่นเลยครับออกหัวทะลุเครื่องกลึงเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วง ทำไมเราถึงไม่เอาอันใหญ่ยาวล้วงทีเดียวนะครับ มันห่างไกลจากป้อมมีดเยอะนะครับนี่ครับ ถ้าเกิดว่าล้วงทีแรกครับเดี๋ยวมันจะสั่นสั่นสั่นนะครับ ก็เอาไว้เก็บงานบางๆนะครับอันนี้มันจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันสวยเลยนะครับ เนี่ยครับเสียงมาแล้วครับ ตรงนี้มันแข็งครับ อ่าตรงนี้ก็อ่อนแล้วครับ นิ่มแล้ว นี่ก็จะล้วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆยาวเลยครับ จนทะลุจนหมดเสียงเลย โคตรลึกอะครับ นี่ เสร็จแล้วเป็นไงออกมาดูครับ ปงลัง นี่ครับเศษปอกเดิมนะครับ นี่ครับ นี่คือเรา เอาออกได้แล้วนะครับเพื่อที่ไปแท่นคว้านต่อนะครับคว้านต่อมิลเดียวเสร็จเลยนะครับ เอาครับเอาออกครับ รับทำอะไหล่มอไซค์ทุกชนิดนะครับ เอฟ ซี อันไหนทำไม่ได้ก็มาปรึกษากันได้นะครับ ที่ยากๆก็ขอเวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าที่ง่ายก็รอไปเลยครับ นี่ครับ คว้านมา ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้สิบกว่านาทีใช่ไหม
ใช่
สิบกว่านาทีนะครับมาต่อแท่นคว้านอีกแป๊บเดียวนะครับมามาดูกัน อันนี้ลูกพอดีไหม
เอ่อเอาออกได้เลย
อันนี้ก็เป็นสไตล์หกหกดันโลนะครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปกินกาแฟรอ
งานเสื้องานเสื้อ
หายไปสามวันแล้วครับ
แต่กลับไป
ยังไม่มารับเลยครับ
ไปกินที่เชียงใหม่
<laughs> เขาก็ไม่บอกครับว่าเขาไปกินที่ดอยครับ
นี่
ผมก็นึกว่ากินแถวนี้ครับเร่งให้เต็มที่เลย
งานเสื้อเป็นเป็นกอง
นะครับ <laughs> งานเสื้อก็ วันละสิบตัวยี่สิบตัวพอรับได้อยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเกินนี้ก็ ต้องทำอะไรอย่างอื่นด้วยก็ จะผัดไปวันอื่นนะครับผม แต่ว่าไม่ผัดจนสุกแน่นอนครับ <laughs> ผัดแค่แป๊บๆนะครับผม ผัดแค่แป๊บๆแล้วก็จัดให้นะครับตามคิวไป นะครับไม่ผัดแล้วผัดอีกแน่นอนนะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นการ ตั้งศูนย์ก่อนนะครับผม เหมือนกับถ่วงล้อเลยครับผม ถ้าตั้งไม่ดีล้อก็แกว่งเสื้อก็เหมือนกันนะครับมันก็จะเบี้ยวนะครับ แล้วก็ลูกมันก็จะติดบ่อยนะครับถ้าเกิดตีไปเบี้ยวตีไปไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยแรงรอบไม่สูงนะครับปัญหาหลักๆเลยนะครับของรถ เราก็ตั้งศูนย์ก่อน สักพักหนึ่งครับ นี่ครับเคาะสองทีครับ เข็มนิ่งเลยนะครับผม ต่อไปก็ลงมีดได้นะครับผม นี่ รอบแรกก็เก็บก่อนนะครับ เก็บความละเอียดก่อน นี่ครับมาดูครับใกล้ๆ เก็บความละเอียดนะครับที่เราคว้ามาตรงนั้นมันจะ ไม่ละเอียดนะครับตรงนี้มันจะละเอียดมันจะเรียบเนียนเลยนะครับคว้าออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ลื่นที่สุดแหละเพื่อที่จะยัดปลอกนะครับ ลงเสื้อได้ง่ายดายนะครับ เข็มแรกครับนี่เข็มแรกนะ <laughs> เก็บเงาครับ มิลเดียวครับผมคว้านไม่เกินสองทีเสร็จ คว้านไว้หกห้าปอกหกหกจุดหนึ่งครับ ทำหกหกจุดศูนย์จุดแปดนะครับผม หกหกจุดศูนย์ศูนย์แปด เหลือไว้สองจุดก็จะเป็นหกหกจุดหนึ่ง เสื้อของท่านก็จะตึงพอดีนะครับผมไม่ต้องใช้ไฟลนให้เบี้ยว ไม่ต้องใช้ สารเคมีที่เย็นๆใส่นะครับเอาน้ำมันทาดันลงไป ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปอนด์ก็โอเคแล้วครับ ดูไปเพลินๆครับ เพราะว่า เห็นการทำแล้วครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็อยากจะส่งมาทำแล้วครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำมันตามเพื่อนไม่ทันครับผมมันไม่แรงครับ อย่างน้อยเราตีปอกนะครับ เดิมๆมาห้าห้านะครับ เราตีแบบนี้ครับหกสิบ หกเอ็ดเนี่ยครับ แล้วก็ฝาไม่ต้องทำวาล์วอะไรเลยสองจังหวะ ขุดเบ้าใส่โอลิงวัดซีซีพอ นะครับ แค่นั้นนะครับ ก็ แรงแล้วอาจจะใช้ท่อเดิมก็ได้นะครับ หรือมีท่อใบหนึ่งคาบูอาจจะเดิมเพิ่มนมหนูก็ได้ แต่วิ่งดีกว่าเดิม สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เพราะสองจังหวะมันเป็นรถรอบใช้รอบครับผม ถ้าสี่จังหวะมันก็ดูดอัดระเบิดคายนะครับ อันนี้ดูดอัดมันอยู่ในจังหวะเดียวกันนะครับ ดูดแล้วก็อัดเลยนะครับ ระเบิดกับคายก็เป็นจังหวะเดียวครับ เป็นสองจังหวะนะครับผม ดูดอัดอยู่ด้วยกัน ระเบิดคายก็อยู่พร้อมกันนะครับผม มันก็ใช้รอบเดินอย่างเดียวรถนะครับ แตะนิด อะไรหน่อยก็วิ่งแล้วนะครับผม <laughs> นี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ลงไปลึกลึกมากเลย
พยายาม
นะครับผม
โอ้ลึก
มองไม่เห็นน่ะ <laughs> ลึกมากนะครับ
มองไม่เห็นแล้ว
อีกสักพักนะครับ จะสุดแล้วครับแท่น <laughs> เสื้อมันยาวๆครับสองจังหวะ <laughs> ยาวมากอะ
สุด
ยังไม่สุดเลย แต่ว่ามีดหยุดไปแล้วครับ นี่ครับใกล้จะสุดแล้ว มีดหยุดไปแล้วนะครับผม ต้องถอยขึ้นมาก่อนนะครับ มีดนะครับ ก็ สั่นนะครับ เข็มแรกนะครับนี่ขนาดเข็มแรกนะ นี่ครับ <laughs> มีดสั่นเลย อ่าทีนี้ก็ ต้องตั้งศูนย์ใหม่นะครับ เพราะว่ามีดมันสั่นนะครับกระเด้งออกมา สามจุดก็ไอ้นี่แหละ งัดแล้วนะครับผม
อ่า
เข็มแรกก็จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่านะครับ เราคว้ามาแบบว่าทีละเยอะๆมันยังไม่ค่อยกลมครับ อ่านี่ครับก็นิ่งแล้ว นะครับ ก็เอาใหม่นะครับ <laughs> เอาใหม่ ตั้งที่เดิมเลย นะครับ ตั้งที่เดิม แล้วก็เปิดนะครับผม โอ้ยาวเลยนะครับ ไปกินที่เดิมนะครับนี่คือกลมนะครับถ้าไม่กลมมันจะกินซ้ายกินขวาเลยนะครับนี่ก็คือจะกลมอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับผม อ่า อันนี้กินข้างล่างน่าจะประมาณสามมิลได้นะครับ เพราะว่ามีดยิ่งยาวเราคว้านงานนะครับ มันยิ่งถอยนะครับผม มันยิ่งสั่น มันยิ่งถอยนะครับ มันยิ่งหด ยังไม่สุดสักทีครับ
สุดแล้ว
สุดแล้วครับ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยยังยังยัง
สุดแล้ว
เหลืออีกนิดนึงครับ
หน่อย
คีบล่างครับผมที่มันไม่กลมครับเป็นคีบมันหางปลา เนี่ยครับเข็มแรกมันจะช้า เพราะเราต้องเก็บความกลมให้มันก่อน อ่ะหมดแล้ว เข็มต่อไปครับเดี๋ยวดู ปล่อยจืดปล่อยจืดเลยครับ นี่ครับเข็มแรกช้าหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ขนาดที่แท้จริงด้วย ว่าเท่าไหร่ ไปครับเข็มต่อไป